สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องวัสดผู้สูคนเมื่อนี่กับปฏิบัติหน้าที่คือเก่าพี่นอ้องอ่ายั่งเรือวิซ่าเดียวพี่น้องยังเรือยูวิซา่าคณิตศาสตร์พี่นอ้องเตรียมเข่าห้องกันแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปจะได้ไปเอาอขอสอบสักกันเมื่อนี้จะเอากระถืออยู่ในห้องเบอร์สิบเอ็ดพี่น้อง บ 49, บเบอร์ส 10S คือเก้าของเบอร์ส 10S ในเขา่าที่ซองเสือแล้วเนอะเพราะการสลับของเจ้าหน้าที่เพิ่นเพื่นสลับหายเือของเบอร์ที่ 10S สบายดีนี่ก็แม่นักงานกำลังเตรียมศีรษะของน,นองักพองกำลังศีขษะของสอบ สำหรับการสอบเซ็อยู่ศู์มอสอาปักซองแห่งนี้ก็มีอ่ามีนักเรียนที่มาจากกลุ่มเสี่ยงกับสิบคนพี่น้องสิบคนก็นเลยเพรียงหอง่เอเปียว้ึทั้งพุ่นเอ่าพิเศษทัางพุ่นมีพยาบาลงามพยาบาลงามต่างหางนะพี่น้องนะอันนี้นักเรียนล้างห้องพี่น้องล้างห้องไป <laughs> จะไปว่าได اي. กาเมื่อรับบรรพงศกได้เซ็งวีซายังมื่อี่ยังวีซ่าสุดถ่ายเนาะยังบอกได้เลยโอ้กันกับบริฮียนั่งจิตโตเนาะกัสีบอกได้อยู่ป้าเอียงอันนี้ฮะเขาเพี้ยนแบบนี้ ของห้ามว่นี่ของเบอร์สิเอ็ดอันนี้เป็นบรรยากาศหลังจากที่เราออกจากห้องสอบพี่น้องเพราะว่าแต่ละคนนะบางคนกับอยู่เฮียนอยู่วงเฮียนเดียวกันแต่ว่าถึกอ่าสลับถึกห้องคนละห้องกันเลยหลังจากที่ออกจากห้องสอบกันแลนไปหากันเพื่อที่ว่าอยากายรหูไว้เป็นที่ระลึก หลังจากทีว่าเฮาเซิงยกสั่นเป็นปีสุดท้ายแล้วก่อนที่เฮาจะแยกใหญ่กันไปอาเฮียนต่อวีซ่าสี่อื่นๆนะพี่น้องเนาะสบายดีจะแล้วหรอบ๊อบเอาเกาะไปทิ้มให้เพื่อนขายดีเนาะขายหมักไหมมีบะหมักกล้วยบะมีเนาะบหะนเอากับมือได้คอยขี่ไล่คอยบ่ได้ขี่ไล่ได้ล่ะ อันนี้เมนอันนี้แมนไม่ขาปากหวานพี่น้องเอ้ยไม่ค่าปากหวานสามารถย่องให้ลูกค้าซื้อได้หลังจากที่เซ็งจบแล้วพี่น้องอ่าักเนียนหรือว่าน้องๆเพิ่นกะก่อนจะแยกจากกันเพิ่นกะต้องฝากลายเซ็นไว้ในเสื้อสะก่อนพี่น้องฝากลายเซ็นไว้สะกก่อนเพื่อว่า อนาคตต่อไปเด็ไปเฮียนห่างไกลกันกะจะยังจํากันได้ว่าเคยมีลายเส้นหรือว่าเคยซิงอยู่สั้นเดียวกันเนาะพี่น้องอันนี้แม่มอโซปากซองพี่น้องของเฮียนเจ้าภาพเป็นจังไดเอ้ยพอกันไหมพี่หนาเนาะส่งดีเอ้ยส่งดี มาเบิ่งน้ำกันนะพี่น้องมอสอปากซองข้าถ่ายหูบรวมอาพี่น้องอันนี้แมนหงเฮียนเจ้าภาพหงเฮียนมอสอปากซองแมนเพิ่นอาหลังจากที่เพิ่นออกจากห้องสอบเพิ่นกะไทยหูบเป็นทีละเลือกไหวนะพี่น้องไอ้หูวเป็นทีละเลือก มอสอปักซองหลังจากที <Huge>. ่ว่าเปินออกจากห้องสอบเปินกรอยากได้ับหูไว้เป็นที่ระลึกไว้นะพี่น้องกันเลยหายไวเก็บความทรงจำพี่น้องเก็บความทรงจำ กำลังเก็บความทรงจำไว้นะพี่น้องปกติแล้ว่นกจ็จะบ,บ่อนุญาตให้รวมกลุ่มกันแบบนี้เนาะพี่น้องแต่เนื่องจากว่านักเรียนเ่นก็อยากมีความทรงจำกับมูคูนะพี่น้องเนาะให้ก็เลยอ่าได้รวมกลุ่มกันถ่ายหกใบเถอเป็นที่ละลึกอันนี้ก็ลกำลัง เก็บความทรงจำไว้คือกันพี่น้องพวกน้องอยู่ห้องเฮียนได้หรอห้องอ๋อมอสซอปักซองคือกันเนาะแต่ว่าอยู่คนละกลุ่มพี่น้องอันนี้ก็แมนมอสซปักซองคือกันแฟ่ว่าเพิ่นจะอยู่คนละกลุ่มเพราะว่าอยู่ในมอสซปักซองนี่แมนมีมอเจ็ดอยู่ทั้งหมดนี่แมนมีอยู่อ่ามอเจ็ดอยู่มอสซอปักซองนี่มีจังหองลูกมีซีหองบ่เอา อ่าสำหรับมอซอปักซอแมนมีนักเรียนมอเจ็ดทีมาเซ็งจบสั้นปีนี้แมนมีอยู่4ห้องพี่นอ้องอ่าสะนันเพิ่นจึงได้แย่งกลุ่มกันมาถ่ายโหเพื่อเก็บเป็นผ่าเป็นเทียนเลือดเนาะอ่าเขาไปเบิ้งห้องเรียนอื่นพี่น้องหรือว่าไปเบิ้งกลุ่มนั้งกลุ่นกันกําลังถ่ายโห่อยู่คือกันพี่น้อง เป็นยังไดตู้รถบตู้เป็นนากิาเมืองสองคอนเองพี่น้องพันธมิตรแถวหมเกีงหลายเอาไปเบึงอ่ากลุ่มนั่นตพี่น้องกำลังทยอยกันเมือเนาะพี่น้องเนาะกำลังเขากำลังทยอยกันเมือ กำลังเตรียมขึ้นรถเมื่อแล้วเพราะว่าปกติแล้วนี่ยเมนเพื่อนเพิ่นบ่อไห่เพิ่นบ่ไห้ซุมนุ่มกันหลายเนาะเพราะว่าอยู่ในหรงเรียนแห่งนี้กัมีอ่านักเรียนที่มาจากซุ่มเสียงเน่มีอยู่สิบคนพี่น้องเมื่อนี้เนาะมีอยู่สิบคนก็เลยได้ว่าเพื่อนกันแยกแล้วเพื่อนแยกห้องไปสอบต่างหากพี่น้องเพื่อนแยกห้องไปสอบต่างหากอันนี้ก็บแม่กลุ่มหรงเฮียนมสน้องบัวทาพี่น้องกลุ่มโรงเรียนมสน้องบัวทา <laughs> กรุงเฮียนนวน้องบัวทาพี่น้องจบเลยเนาะปีสุดท้ายแล้วเนาะกําลังเก็บภาพความทรงจำของแต่ละคนนะพี่น้องอันนี้เมน่นโอโ้โหไล่เสนไล่เสนไล่เส้น <_ <d> _ <n> _>ต่างคนกับต่างฝากลายเส้นไว้เนาะเพราะว่าถ้าเขาไปเฮียนได้สั่นถ้ <d _ n> าก็อยากมีความทรงจำกันไว <_ d _ n> ้โชคดีเด้อเพื่อนหัก อันนี้เป็นกลุ่มมอสซาปักอ่ามออันนี้เป็นกลุ่มมอสซอน้องบัวทาพี่น้องกลุ่มมอสซอน้องบัวทามังก่อนขึ้นไปห้าจุ๊จุเสียวหัก โชคดีเพื่อนถือว่าเสือตัวนี้ถือว่ามีความสำคัญขึ่นกระหม่องเลยเนาะเมื่อขึ้นสิบริซักเนาะเอาใส่ตู้ไปเลย อ่าสาระทานี้ก็เป็นกลุ่มมอสซาปากซองอีกคือเก่าพี่น้องเพราะว่ามอสซาปากซองคนนี้จำนวนนักเงียนหลายเนาะเพก่นเลยเนี่ยอยู่เป็นกลุ่มไว้กลุ่มมันเออมัวนี่เซ็งภาษาคิดได้อยู่บว่าภาษาคิดแบบนี้ฮะโอ้ยบอลเลยนะ่้องมีซิวซิวยากกว่านี้มีอีกบอตื่ออยากเจออยากเจอกำลังเก็บความทรงจำอยู่พี่น้อง นังเงียนหนาหักไรพี่น้องจบแล้วจบแล้วกจบแล้วีใจนอป็าฝากความทรงจำมาให้กันพี่น้องโชบดีจบแล้วจบแล้วพี่นาจบแล้วพ่นาจบแล้วพ่นาเอาไมนักเฮียนมีตะพุ่หนาหักพี่น้อง หลังจากจบไปกระต่างคนกระต่างสีงยงใหญ่ไปเฮียน 4, วิสาสีของไฟของมันเนาะอ่าอันนี้เป็นกลุม่มฮงเฮียนมอ,อเซบังเฮียงพี่น้องมอ,อเซบังเฮียงกระเบนอ่าสบายดีอ,ยอันนี้กระเบนกลุ่มมอ,อเซบังเฮียงพี่น้องเก็บความทรงจำไว้หลังจากที่เซ็งม7แล้วนะพี่น้อง ปบึงนน็มเกาได้่มเลพิ่นกัมีจำนวนนักเรียนหลายเติบพี่น้องเพราะว่าเพิ่นกันเป็นมซอใหญ่อีกมซอหนึ่งอยู่อยู่อ่าเซบังเทียงเนาะโโยั เขาพี่กคุมเอิญดีพี่น้องพี่น้องยุงเฮียนได้เหรอมอซอสบูไซเนาะอันนี้เป็นคุมงเฮียนมอซอสบูไซพี่น้อง กำลังฝากลายเซ้นกันอยู่หลังจากที่วาเซ็งแล้วก็จะได้ก่อนจะกลับก็ต้องฝากลายเซ้นกันก่อนอ่านังเรียนมิตรพุนาฮักพี่น้องกระจบไปแล้วเนาะหลังจากที่จบไปแล้วกับต่างคนกับต่างจะไปหาต่อวิชาสีบของไทยของลาว อันนี้เป็นกลุ่ม้องเฮียนมอสบ้านซองคอนกำลังฝากลาเส้นกันอยู่โอลดีเพืน่อยขาเส้นลายเ้นเนาะทหลกดีเพื่อน พอหลังจากที่ว่าเฮาเฮียนจบนะพี่น้องเฮาใส่ซีบิตเป็นดังเฮียนห่วมกันมาประมาณอ่าตังเต่มอหนึ่งม .2 ม .3 สม .4 ม .5 หม .6 หกหอดมอเจ็นะพี่น้องก็ใส่เวลาหลยปีอ่พี่น้องมันก็มีความหาแพงกันแหละก็หลังจากที่ว่าเป็นหมื่สุดท้ายที่จะได้แยกจากกันเนาะเฮาก็จะต้องอะไรฝากลายเส้นหรือว่าฝากความทรงจำกันไหวเนาะพี่น้อง

trên này nè ừ. Trên này, lên chân lên chân lên chân lên Ở lên chân lên chân lên xíu lên sai lên chân lên chân lên chân lên lên Ở lên chân lên จะไม่ไกลลุกจะพอยนาองเฮ้เส้นใส่หัวใจเลยนะเจ้าเจอจ้าวเธอคุนมันดีดีแห้งเลยหายบ๊อบพเจ้าขี้เื่อนขอบใจเด้อบรรยากาศกระมวลหลายเนาะพี่น้องอ้า จะอากด,ดีใจนำหนังเฮียนทุกสุขคนที่ว่าประสบผลสำเร็จที่ว่าตั้งใจหำเฮียนมาจนหอดมือนี่ก่อนจะมาหอดมือนีได้มันก็นต้องมีความอดทนความพยายามแล่ก็ยังใส่ทรัพย์สมบัติหลายอย่างนะพี่น้องบ่าวจะการใส่ใจสื่อเครื่องของหรือว่าอ่าพระคันะ การไปมาในการหัมเฮียนเซนวาคือรถจักบอรถใจบอที่พ่อแม่ซื้อเนอะก็ต้องได้ใส่งบประมาณในการกี่าดำรงชีวิตในการหําเฮียนตั้งจากอันตอนที่เจอเฮียนพี่น้องตอนที่เจออเฮียนในแมนจะอขี่ขี่รถถีบนะไปโรงเฮียนเป็นขี่รถถีบหลังจากกี่ามาหอดอ่า มอปลายกับขี่รถจักรนะพี่น้องแต่ว่ามาฮอดสมัยกูมือนี่นังเฮียนกับยัไปขี่รถใหญ่นะพี่น้องเนาะคือว่าดีพอเมซื้อรถใหญ่หขี่มาองเฮียนฝากความทรงจำไว้ให้กัน <laughs> หลังจากจีวะห้องเรียนจบนะโชคดีเด้ออย่างเงี้ยก็ยังลายนะพี่น้องนะยังลายยังประเทเนมือคอยยังโอบลมกันหลือกัยังปากความหักความกินหอดต่อกันอยู่แล้วพี่น้องครูอาจารย์ถัดไปจะได้กลับไปแล้วพี่น้องอาจารย์เป็นกับแล้วพี่น้องหลังจากที่ว่า พี่น้องหลังจากที่ว่าเซจสินภารกิจเนาะจะอ้อมจะได้ยกคลิปไปสม,มิศกรน,นัะพี่น้องเนะะาะหลังกาถ่ายไปและประมาณอีกหนึ่งเดือนถาว่าโควิดยังมเศร้าก็จะได้เปิดโรองเรียนอยู่ในวันที่หนึ่งของเดือนกันยาพี่น้องแต่ว่าถาว่าโควิดยังปันเศร้าก็จะได้เลื่อนไปอีกแล้วพี่น้องเนาะผมหูัว่าเขาจะได้ไปเปิดโ้งเรียนอีกย้ำเดือนใดพี่น้องเป็นรอถาแจงการจากอ่คุณยายพิศกร เจออากับขอฝากคลิปนี้ไว้สำีรัอน้นองเนะขอขอบมุขอบใจหลายๆ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เขามาเบิ้งมาส้มและก็เขามาหายกำลังใจเจออและก็ขอขอบคุณหลายๆที่กดติดตามให้เจออนำํำขอบใจสบายดี